พ่อ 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 ทำไมตะไคร้มีสองตัวเลยอ่ะ
ให้ทำ
บัดนี้เป็นครั้งที่ 2 ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 ข้าพเจ้าชื่อนางสาว wirinthirasa ลีพิมพ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้ชีวิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. พิธีครับ ไม่เอา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา โน แม่บันทึกคลิปอยู่ ไม่ได้ ถอยไปหาพ่อไป มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพาปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะ สัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ มาโหนตุสัพพุปัทถวา
ได้เขียนกันบ้างเร็ว ได้เขียนงานเลย
ยังอีกสองบรรทัดยังไม่เสร็จเลยนะ
ได้เขียนเร็วลูก
พ่อพระพ่อหล่นลงมานะ อย่าเหยียบด้วยนะ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสัมมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุมิง มหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโรกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิอยังโข ภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุมิง มหาวเนมหาตา ภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสนายะ
เอาไปใส่คอ
ภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตา เสยยถาปินามะพลวา ปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ
ต่อสิทิกเกอร์ทำเร็ว
เทเวสุ อันตรหิตา ภ
ทำไมทิกเกอร์ไม่ทำนู่นมาล่ะ
ควโตปุระโตปาตุระหังสุ
ทำงานให้เสร็จก่อน
อัทโขตาเทวตาภควันตัง
บอกทิกเกอร์ ทำงานบ้านให้เสร็จก่อน
อภิวาเทตวาเอกมันตัง อันทังสุเอกมันตัง
แม่เหรอ
ทิตาโขเอกาเทวตา
แม่
ภควโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิมหาสัมมโย ปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสัมมยัง
นี่กระดาษมันอยู่ไหนอะ กระดาษที่
ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวา
กระดาษที่ไว้ต่อไอ้เนี่ย ก็ เลโก้
อินทริยานิรักขันติปัญญทิตาติ
เฮ้ย
อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีคัง
เลโก้
อินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตสรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ
เลโก้ ปิด
อะทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอะทะโขภควาภิกขูอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง
อืมอย่าชนน้อง
เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวลันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตะมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสสา นะทัสสนัง อัปเปเก สตมัตถขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง
ตัวทำไม่เลย
สตังเอเกสหัสสานัง
พ่อ
อมนุสสานะมัทธสุง
จะไปได้เลย
อัปเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสัพพาพุดาอหุง
น้องไป
ย้ายมันเอาไปเขียน
ตัญจะสัพพังอภิญญายะ
ผมไม่เกี่ยว
วะวะขิตวานะจักขุมา
เอา
ตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต
พ่อเรียกน้องมาอยู่ อะไร
เทวกายาอภิกันตา
แต่พ่อไม่ให้กินนมนะ
เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ
เฮ้ย มันเอาของพีเตอร์แล้ว
คิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยขา
แล้วก็
ภุมมากปิลวัฏวา
ก็พี่ตะวันเขียว
อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน
พี่ลากตามก่อนเนี่ยพี่ลากตามอันนี้ก่อนเร็วๆ
โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง
พ่อพาน้องมันหนีก่อน
ชสหัสสาเหมวตา
อาจารย์เขียวแล้ว
ยะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสา ยะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสา
เว้ย
ยะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนัง พิยโยนางสตสหัสสังยะขาปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตระโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโลตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janosabho. Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā, ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ.
เวณฑูจะเทวา สหลีจะ อัสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกา วาสูนางวาสโวเสโถ สักโกปาคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชลมัคคิสิขาริวะ อริธกาจโรชาจะ อุมมาบุพพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเสนิ อาคูวาสวะเนสิโน ทเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อาถาคูหารโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคสานะอาคูเวคนาสาสหะ โอตาตะคันหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารคชา มิสกาจายสัสสิโน ทนยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวันนิโท อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกาจายสัสสิโน สัมพิตกาลามเศรษฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคู อาถาคูปรนิมิตา ทเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัตเถเตเทวานิกายา สัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุทชาติมัคขีรัง โอคตินนะมนาสวัง ทาเขโมคาตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานัง มหาพัมมาพิติรติ อุปปันโนชุติมันโต bhimākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.